ขอต้อนรับเข้าสู่ไร้สาระ EP 3
เฮ้
โอเค ใครใช้ Samsung บ้างยกมือขึ้น ทำไมทุกคนถึงสามารถปัดอย่างนี้แล้วสามารถแคปจอได้อ่ะไหนพี่เอลองทำสิ
นี่นะคะ โบบอม เห็นปะมันจะเป็นกระปุ๊บแล้วก็ได้ แล้วก็ลูบ
ทำไมพี่เอทำได้วะ
มือนิ้วของเราไง เราก็ต้องแบบให้นิ้วทัชกับตรงนี้แล้วก็ฟึบไป
ไหนให้ต้องผ่านตรงไหน
ให้สัมผัสตรงเนี้ย ตรงหน้าจออย่างเงี้ยแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเห็นปะ
ไอ้ที่จุดๆสอง แล้วเดี๋ยวมาดูbaroctar ทำ
เริ่ม
คืออย่างนี้ ไม่ได้
baroctar นิ้วก้อยเธอสั้นไง
บ้าก็เนี่ย ใช่วะ เดี๋ยวนะ
ผ่านไปประมาณ10ไถนางก็ยังไม่ได้นะคะ
คือมันต้องให้ผ่านในสองจุดนี้
ใช่แล้วก็มือเราต้องสัมผัสกับหน้าจอนะปุ๊บ
ไม่ได้เดี๋ยวนะนาฬิกา ไม่ได้แล้วอ่ะ มันยากจังอ่ะ
โทษใครดี
ไม่รู้อ่ะแล้วแบบ
โทษ ซัมซุง
ไหนพี่เอโชว์ดิอีกรอบนึง
ว้าว นี่นะคะ
เออ
แล้วก็
ทำไมเขาทำได้วะทำไม่ได้ แต่ด้านหลังนั้น
หลับเรียบร้อย
<laughs> เนิร์ดโดนบอมไปแล้วจ้า บ๊ายบาย